ครับผม สวัสดีครับ โอ้ วันนี้ฟานป๊อกล้างน้องถุงทองแต่เช้าเลย สิล้างหยัง สิล้างไปไสน้อ คือล้างแต่เช้าแท้น้อ ฟานป๊อก เอ้า สิเอาไปย่างทางไหนฟานป๊อก เอาย่างเลาะบ้าน โอ้ ฟานป๊อกว่าสิเอาไปย่างเลาะบ้าน ตื่นเช้าขึ้น เปลี่ยนฟานใหม่เอาเด้อ น้องถุงทอง เปลี่ยนฟานบ่อย เอาลูก เอา ฟานป๊อกล้างหล่อๆ แล้วสิเอาไปย่างเล่นนำบ้าน ขัดดีๆ แน่ ขัดน้องแน่ ขัดน้องหล่อๆ แน่ลูก ฮัลโหล เฮา อยากไปหาแม่มะนาวพู้น แม่มะนาวกินนั่น กินหน่วยอีหยังล่ะ หน่วยซำสา อยู่ข้างล่างพู้น กินหน่วยหวานนะครับผม หน่วยซำสานี่หวาน หน่วยต้นชำฉาน่ะ หวานครับผม ลูกมันหวานแซ่บ ถอยอ่ะ ถอย เหยียบขี้เจ้าของอ่ะ เอาลูกเอานิ่ง ให้ฟานป๊อกขัดให้ดีๆ เนี่ยลูก อาบน้ำหล่อๆ แล้วฟานป๊อกสิพาไปย่างเลาะ หากินนมอีก ฟานป๊อกสิซื้อนมให้กินอีกเด้ คันเว้าง่าย คันเว้ายากบ่ได้กินเด้ คันเว้ายาก เบนามาละ
ถอย ถอย
คันเว้ายากฟานป๊อกบ่ซื้อนมให้กินได้ คันอยากกินนมต้องเว้าง่ายๆ เฮาลูก อยากไปหาแต่เขาเด้ ขาเนี่ย เห็น ฟานป๊อกใจดีอยู่ ฟานป๊อก เปลี่ยนฟานใหม่อีกแล้วเด้อ น้องถุงทองเนี่ย ฮะ <laughs> เด็กน้อย เด็กอ้วนแล้วครับผม ตอนนี้เป็นเด็กอ้วนแล้วเด้อพี่น้อง แม่เอฟซีเอ้ย ตอนนี้แม่อ้วนแล้วเด้อ สิไปหาเขาหั่นแหล้ว หาลูกเฮา บ่เห็นเขาเด้ บ่เห็นเขาฮ้องแล่นหาเขาเด้ ยามคือ เอ้ย เสื้อบ่ถอดออกเนาะ ล้างช้างก็ได้ ที่กระเปื้อนตัวช้างมันเปื้อน มันก็น่าสิถอดเสื้อ ขาเนี่ยเสียง เฮาลูก เฮา เฮา เนาะ เพิ่นจักสิไปไส เอาล่ะ <laughs> ฟานป๊อกฮ้ายก็เป็นเด้อ ถุงทองเอ้ย ทองแน่ อยากไปหาแต่แม่มะนาวเด้ หาลูก
ถอยมา ถอย
เมื่อคืนนี้ฝนตกทั้งคืนเลย
ถอย
เบนมา เบนมาไต่ท้องล่ะ
มา
เฮ้า จับหำมัน ควาญป๊อกล้างหอดหำมันอีกเพิ่นว่า ควาญป๊อกว่าล้างหำมัน โอ้ ล้างหอดหำมันอีก ล้างหอดหำอีก โอ้ ล้างดีๆ จังซี่แหมเว้ย เออ เอา เออ
ถอยละถอย
ผู้ใดถอย ผู้ใดจับก็ได้ครับผม ขัดขาเล็บแน่นี่ เล็บ โอ้ เล็บขาวๆ แน่ เอาลูก เล็บหนาแน่ ป๊อก
โอ้ย
<laughs> เอาลูก เอา เอาลูก เอา ขาวดีเล็บ ใหญ่แฮงใหญ่แฮงขาวเลยนี่
ถอย ถอย
ข้างไหม ข้างไหม เอา เอา เอาละ เอา หลังน่ะ หลังถูดียัง มันไอ้ดินนี่ล้างยากจ้ะ ดินขาว หางเสียง จับหางถูดีๆ นะ เอาละ <laughs> สิไปหาเขา ไป ปล่อยซะ
ไป ไป
เก็บขี้ช้างหน่อยไป เก็บขี้ช้างโยนถิ่มเนี่ยเสียง บ่ไปก็อยู่รถเถาะ ไป เถิบ เถิบทีละหน่อย ทีละหน่อย ปึ๊ด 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 มันเถิบทีละหน่อย เก็บขี้ช้างเพิ่นเนาะ บอก <coughs> นู่นแล่นไปหาแม่มะนาวแล้ว พุ้นน่ะ เออ ตี้แล่นไปกินหญ้าแล้วพุ้น แล่นไปกินหญ้าพุ้น เพิ่นไปกินหญ้าพุ้น แล่นไปบ่แม่นแล่นไปหยัง แล่นไปกินหญ้า หิวหญ้าแฮง ส่วนแม่มะนาวกินนั่น หน่วยซำสา แม่มะนาวเพิ่นก็กินหน่วยซำสา แดดออกเย็นๆ บรรยากาศดีๆ อ้าว กินหญ้าเลย อู้ กินหญ้าเป็นตาแซ่บคักเลยน้องถุงทองเฮา แม่มะนาวกินหน่วยซำสา โอ้ ฮ่มไม้งามคัก ฮ่มซำสานี่ เถิดไปเถิดมาพุ้น ดอกน้อยๆ กินดีแซ่บ แซ่บคัก บ่เอาใส่คุเสียง
มาจะพาไปเล่น
ล้างมือล้างหยัง มา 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 ขอมาหน่อย มาลา มา มา มาลา มา มา สิพาไปหาย่างเล่นมา ขอมาเนี่ย มาเลยมา มานะมา มา มาเลยมา มา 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 มาลามา บักน้อยๆ มา มาเลย มา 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 เออ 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 ฮ่า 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 เออ เออ กินกล้วยเร็ว กินกล้วยเร็ว เออ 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 ฮ่า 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 มาเลยมา มาหน่อยมา มาลามา มา มา มานะมา มานะมา มา มาลามา ไล่น้ำออกเลยเด้อ มาแล้วจ้ะ มาแล้วจ้ะ มาแล้วแม่จ้า เอา มา เบน มาลูกมา ได้เวลาเราไปเดินเล่นแล้ว สองแม่ลูก จะพาสองแม่ลูกไปเดินออกกำลังกายแล้ว เฮา <laughs> เรียกลูกเขา ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้น้องถุงทองเพื่อแจ้งเตือนด้วยครับผม ถอยมา สวัสดีครับ